ทุกข์นะเวทนาเนาะ ในโลกนี้ไม่ว่าโลกไหนเนาะ ก็เต็มไปด้วยทุกข์ทั้งนั้นเพราะหาเหตุของการเกิดนั่นแหละคือทุกข์ นะ สาเหตุของทุกข์นั่นแหละคือการเกิดเนาะ เพราะฉะนั้น เมื่อดับเหตุแล้วเนาะ ทุกอย่างก็จะจบสิ้นไปเนาะ เรียกว่าสมุทัยเนาะ สมุทัยคือส่งจิตออกนอกเนาะ หรือความปรุงแต่งความคิดปรุงแต่งนั่นแหละเรียกว่าสมุทัยเนาะ อ่า อ่าเมื่อตามรู้ตามดูเวทนาอาการต่างๆเนาะเอออืม อ่า อ่ะ เอวตั้ง ฮะ เพราะว่า ทุกอย่างอะเนาะถ้าเราไม่ตามรู้ตามดู อ่าตัวเองเนาะ อ่าเราก็จะไม่เห็น อ่า ไม่เห็นจิตเห็นใจตัวเองเห็นความรู้สึกนึกคิดตัวเองนั่นแหละเนาะ อ่าเพราะว่าทุกวันนี้เนาะอ่า มันเกิดอะไรขึ้นกับพวกเราล่ะพวกเราก็จะไม่รู้ด้วยซ้ำไปเพราะพวกเราไปจับรู้แต่อยู่ข้างนอก นะ อ่านะ พูดถึงอ่ะ นะ ไปจับผิดแต่สิ่งอื่นนะส่งออกนอกอ่ะนะไม่ค่อยรู้ข้างในไง ไม่ได้เฝ้ามอง หัวใจตัวเอง ฮะ มันก็เลยพาไปหาแต่เหตุหาแต่ปัญหานั่นแหละ มันถึงทุกข์ไง จริงไหม เออ อยู่เฉยๆไม่เป็นจิตเนี่ยใจเราเนี่ย นะ หรือเรียกว่ามโนเนี่ยมโนเนี่ยฮะความคิดความตำหนิติเตียนฮะความปรุงแต่งเป็นเรื่องเป็นราวเนาะ เออ ถ้าไม่รู้เท่าทันมันถ้าขาดสติสติไม่มีกำลังเนี่ยมันก็จะไหลไปตามสัญญาอารมณ์นะ เห็นไหม เพราะฉะนั้น หลวงตาพูดอยู่ตลอดว่าศาสนาพุทธของเราเป็นศาสนาอันเลิศ พระพุทธเจ้าตรัสไว้ตรงแล้วดีแล้วสมบูรณ์แล้วเนาะ ซึ่งพวกเราก็รู้เนาะ อ่า อ่า อานาปานสติสมาธินี่แหละเห็นไหม พระองค์รับรอง นะ รับรองแม้กระทั่งว่าอานิสงส์อานิสงส์ของอานาปานสติเนี่ย อ่ะใหญ่ยิ่งใหญ่นัก ทำให้คน พ้นทุกข์ได้เห็นไหม หลายประการที่ท่านพูดว่านั้นท่านรับรองขนาดนั้นนะ เพราะฉะนั้น ส่วนความรู้ข้างนอก มันเป็นเรื่องของโลกแล้ว อ่ะ รู้ข้างนอกเป็นสมุทัยรู้ข้างในเป็นมรรคเห็นไหมนี่หลวงตาก็พยายามให้กำลังใจชี้เป้าให้เห็นอยู่ นะ ว่าจักรวาลนี้ก็คือใจเราจิตเรานี่แหละคือจักรวาล เนาะ อ่านรกสวรรค์อยู่ตรงนี้เมื่อเกิดทุกข์นั่นแหละนั่นแหละไม่ต้องไปหาที่อื่นทุกข์นั่นแหละคือนรกอ่ะ อ่าจริงไหม เมื่อใจเราสุขสงบเมื่อไหร่นั่นแหละสวรรค์นี่อย่างนั้นใช่ไหม อ่า เนี่ยเนี่ยไม่ต้องไปหรอก สวรรค์ไม่ได้อยู่บนฟ้านรกไม่ได้อยู่ใต้ดินเนี่ยเพราะโลกมันกลม จริงไหมมันอยู่ที่จิตใจที่ละเอียดสุขุมอ่ะ เห็นไหม ถ้าจิตสงบละเอียดเข้าไปก็เป็นพรหมแล้วเห็นไหมเป็นฌานแล้วเห็นไหม เออจะเห็นได้ในปัจจุบันธรรมนี่แหละ อ่ะ พบหน้าชาติหน้าชาติไหนก็ดูในใจเรานี่แหละไม่ต้องไปดูที่อื่นหรอกนะ อ่าถ้าจะค้นคว้าหาอะไรก็หาธรรมก็หาใจตัวเองนี่แหละหาจิตตัวเองนี่แหละให้เจอเนาะแล้วก็อบรมเขาซะ นำเอาความดีความงามเอาศีลเอาธรรมเข้าสู่จิตใจของตัวเราเองนั่นแหละเรียกว่าผู้เจริญเนาะ อ่า ไม่ใช่หาแต่ขยะหาแต่เรื่องไม่ดีให้ตัวเองเนาะ อ่ามันไม่ทุกข์ก็ให้มันรู้ไปสิเนาะ อ่าอ่า เนี่ย พูดมากก็ไม่ได้ปวดฟัน ส่วนตารางเมื่อวานนี้หลวงตาก็ให้ ทางทนายจัดตารางที่จะออกเดินทางแล้ว เริ่มจากวันที่สิบเนาะ วันที่สิบเนี่ยไปตั้งต้นพร้อมคณะสงฆ์ที่จะไปทำงานที่บ้านลานเสียงธรรม สิบสิบเอ็ดเนี่ย นะ เออสิบสิบเอ็ดเนี่ย เดินทางสิบเอาไปถึงคืนวันที่สิบเนาะอ่า ก็จะไปถึงตรง อันนั้นนะนอนอยู่สองคืนหลวงตาก็จะพักอยู่ที่ลานเสียงธรรมลาดพร้าวเจ็ดสิบเอ็ดเนาะ อ่าสิบสิบเอ็ดสิบสิบเอ็ดสิบสองเนาะเออเช้าสิบเอ็ดสิบสองเนี่ยอยู่ที่เมืองโบราณเนาะ สมุทรปราการ อ่าสิบสองสิบสาม อยู่ที่กาญจนบุรีเนาะ เออบ้านไอ อะไรนะมะลิเนาะ อ่าส่วนออกจากกาญจนบุรีกลับมานอนพักที่ เมืองโบราณเนาะเออ นะ วันที่สิบสาม อ่าสิบสองสิบสาม แล้วก็บ่ายโมงของวันที่สิบสามนี่ ทางห้างฟีนิกซ์เนาะประตูน้ำนิมนต์ตอนประมาณ บ่ายโมงครึ่งเนาะได้ไปแสดงธรรมสนทนาธรรมที่ห้างฟีนิกซ์ประตูน้ำเนาะ แล้วก็กลับมาพักที่เมืองโบราณ หลังจากออกจากเมืองโบราณก็จะไปบ้านธรรมบางค้า เนาะ อ่าสองคืนเนาะ อ่าออกจากบ้านธรรมบางค้าเราก็จะไปสัตหีบนะอ่าสัตหีบนะ อ่ากองทัพเรือเนาะอ่าสัตหีบเนาะ อ่า อ่าแล้วก็ออกจากสัตหีบเนาะ เราก็จะกลับมาที่วิมุตติยาเนาะ เขาใหญ่เนาะ อ่า กลับจากวิมุตติยาเราก็จะมา สี่คิ้วบ้านพรนิพพานเนาะเออโคราชเนาะนี่คือตารางที่ ส่วนรายละเอียดทางเพจก็จะลงไว้เนาะ เอาตามนี้ก็แล้วกันเนาะเออ เพราะฉะนั้น การเดินทางคือไปใช้หนี้เขาเขานิมนต์หลายปีแล้ว ไม่ได้ไปสักทีเนาะเออเขาก็มีศรัทธามีใจเนาะ อยากให้แค่ไป นอนเนาะ ที่เมืองกาญจนบุรีแล้วก็บ้านธรรมบางค้า อ่าเนาะ นี่คือจะเดินทางวันที่สิบเนาะเริ่มออกเดินทางเนาะ
ตาขอโอกาสคำถามทางบ้านและคำถามนะครับ จากไลฟ์สด คุณบริบูรณ์อยากขอกราบสอบถามหลวงตาเรื่องพระที่ระลึกอดีตได้ระลึกภพ ชาติในอดีตได้ต่างกับการดูหนังในจอทีวีไหมครับ
อันนี้มันเป็นบาทฐานของของของนักภาวนาอยู่แล้ว ซึ่งพระพุทธเจ้าท่านก็ไม่ได้ปฏิเสธ เนาะเรื่องระลึกชาติได้ไม่ได้เรื่องอัศจรรย์อะไรเลย เนาะ เออ น่ะ อ่า อ่าแล้วมีอยู่แล้ว นะถึงไม่มีก็ไม่ได้มีความหมายอะไรหรอกมันก็มีแค่ประดับความรู้อ่าว่าเราเกิดเป็นอะไรใครเป็นอะไรแป๊บนึงนะ แต่มันไม่ใช่สาระแต่มันรู้นะรู้ระลึกชาติเนี่ยเนาะเอาอย่างเงี้ยเราระลึกถึงเมื่อวานเนี่ยได้ไหม อันเดียวกัน เมื่อวานเนี่ยชาติเมื่อวานเนี่ยเนี่ย แล้วมันกลับไปแก้ไขอะไรได้ล่ะ ฮะตั้งแต่เด็กจนโตมึงมีผัวกี่คนมีเมียกี่คนได้เพราะชาติเดียวมันก็ระลึกได้อยู่แล้ว นั่นแหละชาติก่อน ถ้าเลยจากชาตินี้ไปมันก็ไม่ต่างกันหรอก อ่ะ เห็นเป็นบรรทัดฐานเฉยๆหรอกหลวงตาก็เห็น นะ รู้ นะพูดจริงๆ แต่มันไม่ได้ความหมายเลยไม่ได้เป็นสาระ รู้ด้วยว่ารู้ของคนอื่นด้วย จะบอกให้ อ่ะ แต่ตัวนั้นน่ะมันไปแก้ไขอะไรไม่ได้เราก็มาแก้ไขกลับมามองตัวเองว่าเออ สิ่งที่ผ่านมาเนี่ย มันเป็นสิ่งที่เราทำให้เราเกิดปัญญามากกว่าว่ามันน่ากลัวเนาะภพชาติเนี่ย อ่ะ อ่ะเห็นไหม อ่า เรียกว่าอดีตนะไม่ควรเอาอดีตมา ให้ตัดอดีตออกเอาอยู่ปัจจุบันนี่เห็นไหมเพราะฉะนั้นคนระลึกชาติใครจะระลึกชาติเนี่ยนะจำไว้มันไม่เรื่องอ่าไม่เรื่องอัศจรรย์เลยสำหรับนักปฏิบัติ จริง อ่าตอนหลวงตาเห็นใหม่ๆเนี่ยก็โอ้ยนะ อ่ะ เห็นตัวเองเห็นคนอื่นเนี่ย ย้อนไปยี่สิบสามสิบชาติเนี่ยเรื่องปกติเลย นะ จำไว้ ส่วนเห็นไหมพระนางพิมพาเนี่ยเห็นไหม ยโสธราเนี่ย คู่บุญบารมีของ สมเด็จพระพุทธเจ้าของเราเนี่ยเห็นไหมระลึกชาติได้มีไม่มีกำหนดเป็นหลายอเนกอนันต์เลยเห็นไหม อ่านี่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 บุญบารมีของแต่ละคนนะ อ่าแต่ ก็ได้เห็นได้สำเนียกว่าโอ้ยน่าน่าน่า อะไรน่าสลดสังเวช นะ อ่ากองกระดูกตัวเองถ้าไม่กลายเป็นดินเนี่ยเท่าภูเขาสุเมรุราชเนี่ยเพราะมันเกิดมานาน เห็นไหมท่านก็พูดไว้อยู่ นะเพราะว่าเอามาเป็นบรรทัดฐานในปัจจุบันเราจะตั้งหน้าตั้งตาหมั่นทำความเพียรนะให้นำตัวเองออกจากสังสารวัฏในการเกิดการตายนี้ ให้จงได้ นะ ที่หลวงตาพูดคำว่าเกิดมาตายเล่นเรียกก็ภพชาตินี่แหละพูดถึงเรื่องภพชาติ นะ เยอะมาก นะแต่ละคนเนี่ย ไม่เคยไม่เคยเป็นอะไรไม่มีเป็นมาทุกอย่างแล้ว เหมือนหลวงตาบอกว่าโอ้ย บวชใหม่กูบวชมาหลายล้านหลายล้านพรรษาแล้วถ้าจะพูดถึงอดีตชาตินะนะอันเดียวกัน พูดในฝั่งมันเป็นมาหมด บวชจนเป็นนิสัยคนไม่นิสัยอย่าบวชพระพุทธเจ้าเรียกว่าอุปนิสัยปัจจโย นะ ฝึกฝนมา อ่าเขาเรียกว่าสร้างบารมีนั่นแหละสร้างนิสัยมา อ่า อันอยู่ๆจะมาบวชเหรอจริงไหม เป็นขอทานมันก็ไม่บวช ถ้ามันไม่มีนิสัยที่จะบวชไม่ว่าหญิงว่าชายเหมือนพวกเรามาอยู่รวมกันเนี่ยมันไม่ได้บังเอิญเลย นะ ย่อมมีกรรมผูกพันกัน ฮะนั่นแหละและใช้คำว่าไม่บังเอิญหรอกนะไม่ต้องไปไล่หาหรอกวุ่นวายใจหาเลยเนาะเพราะฉะนั้นภพชาติเนี่ยมันเป็นเรื่องโอ้ยจิ๊บจิ๊บเลยนะ แค่เรื่องประกอบเล็กๆนะแต่เป็นกำลังใจที่เราจะเห็นโทษเห็นภัยของสังสารวัฏนี้การเวียนวนเวียนว่ายอยู่ใน วัฏสงสารนี้นะ เข้าใจไหม เออนะ เพราะฉะนั้นต้องหมั่นสร้างใจเนาะขอสาธุการด้วยเรื่องภพชาติเนี่ยมีอยู่แล้วล่ะนะไม่ได้ปฏิเสธใครปฏิเสธได้ไม่ไม่ใช่แล้ว มันเป็นอย่างนั้นงั้นจะมีสวรรค์นั้นจะมีพระเจ้าหรือจะมีโน่นมีนี่ได้ไงจริงไหมอ่า เพราะฉะนั้นมันมีอยู่แล้วล่ะไม่ต้องไปค้นหาหรอกเมื่อวานนี้แหละคือภพก่อนชาติก่อนเห็นไหมเออชาติหน้าเนี่ยก็พรุ่งนี้นี่แหละ <laughs> ฮะ แต่มันยังมาไม่ถึงอย่าไปคาดคะเนคำนวณเอาปัจจุบันธรรมเนี่ยนะทำให้มันดีเหตุปัจจโยเหตุปัจจุบันมันดีแล้วผลของพรุ่งนี้มันย่อมดีเนาะอ่าขอสาธุการด้วยธรรมอ้าวรับพรนะ ยะถาวะริวหาปุราปาริปุเรนติสาคะรังเอวะเมวะอิโตดินังเปตนังอุปกัปปติอิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะจมิชันตุสัพเบปุเรนตุสังกปา จันโดปรรัสโสยถามณีโชติราโสยถา อภิวาทนาสีริสะนิจังวุธาปจายิโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลังสาธุ